สวัสดีสาวก ARK ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Evolved นะครับผม เดี๋ยวใน part นี้นะครับผมจะไปจับมังกรเทพตัวใหม่นะครับ แต่ว่าชื่อมันเรียกยากมาก ผมขอเรียกมันว่า Holy Dragon ก็แล้วกันนะครับ จากสีที่เป็นสีขาวนะ คล้ายๆกับมังกร สายเขาเรียกอะไร สายแห่งแสงสว่างนะครับผม จุดเกิดนะครับ มันจะเกิดเองได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมได้เรียกมันมานะครับ บริเวณ เหนือภูเขาหิมะทางด้านนี้นะครับผม แต่ว่าไอ้เจ้ามังกรตัวนี้นะครับ ไม่สามารถใช้ลิษยาจับได้นะครับ แค่บินไปใกล้ๆก็ร่วงแล้วครับผม อยู่แถวๆนี้แหละ เมื่อกี้ผมเรียกมาแล้วครับผม หายไปไหนแล้ววะ มันจะสลายตามกาลเวลาหรือไง หายไปแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เนี่ย เอาละครับผม ตอนนี้เจอมันแล้วนะครับ มันอยู่ด้านล่างนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูเลเวลกันดีกว่าครับ เลเวลแปดสิบหกนะครับ ชื่อมันจะอ่านยากมากๆเลยครับผม Cryostasza โอ้โห Goddess เลเวลแปดสิบหก เรียกง่ายๆก็ Holy Dragon ไปเลยครับ ตัวนี้ ค่อนข้างจะเข้า เดี๋ยวลองเอาลิษยาเข้าไป test ดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเกิดผลอะไรหรือเปล่า กัดไปก่อนหนึ่งที กัดไป ร่วงเลยครับ โอ้โห ลิษยาหล่นเลยครับผม ไม่สามารถบินได้ครับ โอ้โห ต้องหนีแล้ว ต้องหนีแล้ว โอ้ย คืออยู่ใกล้แล้วลิษยาไม่สามารถบินได้เลยนะครับ ตัวนี้ เฮ้ย มันตามมาแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้อง passive ลิษยาแล้วครับ ใช้สามสิบซีซีดีกว่าครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะกว่า ตียิงไป จัดไป กี่ลูกก็ไม่รู้จะหลับ มาทางเราแล้วด้วยครับผม เฮ้ย อย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้ อุ้ย โอ้ย ไม่แน่ใจว่า damage มันแรงหรือเปล่า แต่ว่าก้อนหินกระจุยกระจาย อุ้ย damage แรงด้วยครับผม โอ้โหย ต้องขึ้นลิษยาแล้วว่ะ ไม่งั้นตาย ตายแน่ครับ ตายแน่ ขึ้นลิษยาก่อน เลือดลงไปเยอะแล้ว ไม่เป็นไร เราไม่ต้องบินก็ได้ เราอยู่กับที่ เราอยู่กับที่แล้วกัดมันอยู่กับที่ก็ได้นี่หว่า เอ้า โอ้ย damage แรงสุดๆ ลิษยาไม่สามารถโจมตีมันได้ด้วยครับ แม่งเอ้ย โคตรโหดเลย โคตรโหดเลยครับผม เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โห ลิษยาเสียเลือดไปหนึ่งล้านแล้วครับ โอ้โห damage มึงมหาศาลขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยครับ ต้องหนีแล้วครับผม ต้องหนีอย่างเดียว โอ้โห อยู่ใกล้มันก็ไม่สามารถบินได้นะครับ เดี๋ยวต้องยิงยิงหนีหนีแล้วครับ ตัวนี้จับยากมากๆ เฮ้ยทำไมปืนกูไม่ยิงเนี่ยโอ้โหหมาป่า โอ้ยหล่นไอ้เชี่ยโอ้ย ไอ้เวรเอ้ย ปืนติดฟักโอ้โห ถ้ามันกัดลิษยาเราโอเคอย่าให้มันมากัดเรา ตอนนี้รู้สึกว่ามันกัดลิษยาอยู่นี่หว่า เฮ้ยหล่นแล้วเว้ยโอ้โหสุดยอดโอเคเคลียร์โอ้โหดูเลือดครับดูเลือดเลือดผมตอนนี้จาก สองพันหกร้อย นะครับเหลือเจ็ดเฮ้ยเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ยังเสียเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวต้องรีบยัดยาโดยด่วนเลยครับ ยาตอนนี้ผมมีอยู่สิบสองขวด โอ้โหค่าสลบมัน ห้าหมื่นหกพัน ครับ อยู่ในเกณฑ์สูงแต่ว่าน้อยกว่าเฮ้ยมากกว่าสไปโนนิดนึงครับผมสไปโนตัวที่เราไปจับ part ที่แล้วมัน สี่หมื่น กว่า ค่าหิวลงช้ามากๆเลย คิดว่าจะจับไม่ได้แล้วครับ เลือดลิษยาลงเป็นล้านเลยอะเพิ่งรีเต็มนะครับผม จากห้าล้านเหลือสี่ล้านกว่าๆครับผม เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวมันหิวแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันครับ เอาละครับผมเดี๋ยวเราใส่เนื้อน่องให้มันกันเลยนะครับผมตอนนี้ก็เหมาะเจาะที่จะใส่แล้วครับ อ่าเป็นไง ขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ได้แล้วครับผม เรียบร้อยครับผมได้แล้วครับชื่อผมคิดมาแล้วครับชื่อกะทิ <laughs> สีขาวงี้ต้องชื่อกะทิ โอ้โห สุดยอดครับโคตรเท่เลย เป็นไง คือเวลาอยู่บนพื้นก็คล้ายๆกับดราก้อนก็อดครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถบินได้ด้วยโอ้โหอลังการงานสร้างครับ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวผมขอเอาลิษยาไปเก็บแล้วเรามาเวลกันต่อครับผม เอาละครับผมตอนนี้พร้อมเวลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเวลจากแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน พวกกวางนี้ก่อนแล้วกันกวางซวยไปโอ้ยกัดกวางทีเดียวไม่ตายเหรอวะ แสดงว่า damage เวลแรกยังไม่แรงเท่าไหร่อุ้ย <laughs> กวางกระเด็นโอ้โหพ่นไฟดิพ่นไฟดิ เฮ้ยเหมือนทำให้ช้าด้วยว่ะ เป็นไงเป็นไงตายไหมตาย พลังไฟก็แรงใช้ได้ครับ ตัวใหญ่ๆไม่มีเลยเหรอเดี๋ยวขอ speed ก่อนครับผม ผมไม่ชอบเลยบินช้าๆอย่างเงี้ย เอาไปสองร้อยก่อนอ่ะ damage เท่าเดิมก่อนครับ เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพ damage เดิมๆไงว่าแรงขนาดไหน อยู่ในเกณฑ์ก็พื้นๆนะครับแต่ว่าสามารถทำให้หินแตกได้เหมือนเดิมครับผม หมาป่าโดนหลายทีอะกว่าจะตายอะ รวมๆแล้วสู้กลางยังไม่ได้เลยครับ damage level แรกนะ แต่เมื่อกี้มันกัดเราแรงมากๆเลยสงสัยมันจะมี skill ทำให้เลือดเราลงเรื่อยๆอะผมว่าเพราะว่าเลือดผมแป๊บเดียวเหลือ หนึ่งพัน เลยนะครับแล้วก็เลือด นกเราจากห้าล้านเหลือสี่ล้านภายในเวลาอันสั้นครับผม เฮ้ยแรดแรดแรดลองแรดดูดิพ่นไฟดูดิเป็นไงบ้าง ไม่เป็นอะไรเลยเหรอไม่ตายเหรอ โอ้โหหลายทีมากแล้วก็รู้สึกว่าจะมีเหมือนน้ำแข็งเกาะที่ตัวด้วยครับ เมื่อกี้ผมสังเกตดูมีน้ำแข็งเกาะที่ตัวหน่อยๆนะ ทำให้เดินช้าอย่างหนึ่งครับแล้วก็ น่าจะเสียเลือดเรื่อยๆ อ๋อพลังไฟมันทำให้เสียเลือดเรื่อยๆครับแล้วก็ไม่ว่าเลือดเยอะเท่าไหร่ก็สามารถทำให้เลือดลงได้ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ตายแล้วครับ เลือดลดจนตายเลย โอเคตอนนี้เราก็รู้ damage มันแล้วนะครับ ทีนี้ขอ up เลยแล้วกัน damage ไป หนึ่งพัน ก่อนนะครับเลือดเดิมของมันนะครับมีอยู่ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมขอที่ ห้าแสน เกินแล้วครับไป หกแสน เลยไม่เป็นไรเดี๋ยว stamina ขอที่ สามพัน ก็แล้วกัน โอเคเท่านี้น่าจะโอเคแล้วครับ วางก่อนวางลองวางดิโอ้โหทีเดียวตายแล้วครับผม มอส พ่นไฟไปโอ้โห แรงขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยพอ up damage มาเป็น หนึ่งพัน โอ้โห สุดๆมาลุยบนเขาด้านนี้ต่อเลยครับ ตอนนี้เลเวลผมยังไม่ได้ up อะไรเลยปล่อยไว้ก่อนครับผม ทดสอบความแรงโอ้โห กัดทีเดียวตายแล้วครับผมตอนนี้สบายสบายมากๆลงไปลุยบ้าง ฆ่ามันให้หมดเลยเอ้ยตาย ไม่ต้องกลัวตกเหวครับบินได้ <laughs> สบายสบายเฮ้ยแมมมอสตัวนี้โดนสองทีไม่น่าเชื่อเลย เท่มากๆครับสำหรับตัวนี้สุดๆแต่ความโหดนั้นจะขนาดไหนผมก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูสักพักหนึ่ง แต่ damage สู้สไปโนไม่ได้อะผมดูแล้วครับสไปโนแรงมากๆแรงตั้งแต่เลเวลแรกเลยสไปโน อะไรลิงเหรอลิงเหรอ ลิงกี่ทีตายทีเดียว ด้านนู้นมีช้างด้วยครับ กด C ก็มีท่านะครับน่าจะเป็นท่าคีบไดโนเสาร์แล้วมั้งโอ้คีบได้ด้วยครับ คีบแมมมอสมาอยู่ด้านหน้าแล้วครับผม อันนี้ผมลองพ่นไฟโอ้โหทีเดียวตาย แต่แมมมอสมันเลเวลน้อยไง คีบไปตัวนี้มาดีกว่าอ่ะคีบมาคีบไม่ได้วะตายคีบไม่ได้ก็ตายซะตายใครให้กูคีบตายให้หมดมึง ด้านนี้มีแมมมอสเพียบเลยหลายตัวเลย คีบมา อ่ะพ่นไฟ ตายทีเดียวตายโอ้โหไฟตอนนี้แรงมากๆครับผม แรงขึ้นเยอะเลย นี่ตายกระจุยกระจายกะทิเราโหดมาก เฮ้ยตัวนี้ก็สีขาวเหมือนกันเนี่ยกะทิหรือเปล่า โอ้โห เอ้ย ฆ่ามัน สะใจวัยรุ่นมากๆอ๋อไอตัวนั้นมัน damage เรานี่หว่าไอพวกไดโนเสาร์พันธุ์ overhaul เวลากัดแล้วกระดูกหักทำให้เลือดเราลงเรื่อยๆเลยครับผม น่าจะเสียเป็นเปอร์เซ็นต์ โอเคโอเคตายไหมตายทีเดียวตายครับผมเสือเสือจะเอาตายกระจุย เดี๋ยวเราลองบินไปใกล้ๆนกดีกว่ามั้งตอนนี้ผมอยากลองนกว่า นกมันจะหล่นไหม อันนี้มันใช่โดดูเราหรือเปล่าวะ ไม่ใช่เหรอแล้วโดดูเราไปไหนอะตายแล้วเหรอ วันก่อนเราจับไว้ตรงเนี้ยอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ โอเคครับยังยืนอยู่สี่ตัว ยังไม่ได้พาไปเวลเลย นี่เจอนกแล้วครับผม บินไปใกล้ๆมันดูดีกว่า ไม่หล่นวะ ทำไมไม่หล่นวะ เมื่อกี้นกเราหล่นเลยหรือว่าต้องกัดหรือยังไง ทำไมมันไม่หล่น ถ้ากัดมันก็ต้องตายดิโอ้โหกัดตายเลย เดี๋ยวลงมาลุยทางด้านนี้บ้างดีกว่าครับด้านนี้ไดโนเสาร์เยอะดีด้านนู้นไม่มีอะไรแล้ว อ่าโอเคตรงนี้เลยตรงนี้เหมาะโอ้โหสะใจสามเขาเยอะดีตาย ตายไม่ตายเหรอโอ้โห ต้องอัพ damage แล้วมั้งเนี่ย อีนี่นี่ไอ้นี่กระจุย damage รัวๆเลยเฮ้ย Alpha Spino นี่หว่าโอ้โห เจออัลฟาพอดีเลยเดี๋ยวขอ damage ที่หนึ่งหมื่นแล้วกัน damage ขึ้นน้อยมากๆเลยครับ เอาไว้ที่หนึ่งหมื่น speed ขอ สามร้อย เลือดขอหนึ่งแสน ได้ไหมโอเคเฮ้ยหนึ่งล้านแล้วนี่หว่าเลือดหนึ่งล้านแล้วครับ stamina ตอนนี้ไป สี่พันสองร้อย แล้วโอเคเอาแค่นี้ก่อนครับลอง test ดู ไวขึ้นเยอะไหมเอ้ยสามเขาขวางอย่าขวางโอ้ไวขึ้นเยอะเลยครับ Spino เหรอ เอาฟาด Spino เหรอโอ้ย ทีเดียวตายครับเลเวลแปดสิบเอ็ด พ่นไฟใส่ทีเดียวตายเลย กระจุยกระจายโอ้ย พอ damage หนึ่งหมื่นแล้วแรงสุดๆครับ ตอนนี้พลังไฟเริ่มแรงแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะทีเดียวตายเกือบหมดแล้วครับผม กระจุยกระจายเอ้ย แต่จะสู้ตัวอะไรได้บ้างนะต้องดูท้ายคลิป แต่รู้สึกว่าเอ่อการกด shift ของมันนะครับจะไวบ้างช้าบ้าง เดี๋ยวก็ไวเดี๋ยวก็ช้าไม่รู้ยังไงของมันเหมือนกันครับผม เมื่อไรเวลต่อฆ่ามันคาโร่คอยาวทีเดียวตาย ทีเดียวตายหมดแล้วครับ โอ้โหสะใจวัยรุ่นมาก โอ้โห มีอะไรให้ฆ่าไหมมีอะไรอีกไหมฮะเฟสซอลด้านบน ลองกด C ใส่เฟสซอลดูดิ คีบเฟสซอลได้ป่ะคีบไม่ได้โอ้โห สังเกตดูที่ปีกนี่อลังการมากๆครับตัวนี้ สุดๆเลยครับผม เป็นลำแสงที่สุดยอดมากสวยงามทีเดียว ตอนนี้เลเวลเราได้กี่ขั้นแล้วก็ไม่รู้ผมไม่ได้ดูเลย ไม่รู้ตันหรือยังครับ กำลังมันไงเกียดดูตาย ไปหมด พกปากแหลมกระจุย คนนี้อีกตัวหนึ่งพยายามที่จะหนี หนียังไงก็หนีไม่พ้นตาย ด้านนี้อีกตัวหนึ่ง ตาย อ่า raptor raptor เฮ้ยทำไมไม่โดน raptor ได้ไงวะ รอดไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โหน่าจะตายตั้งแต่ทีแรกแล้ว ฆ่ามันให้หมดฆ่ามัน ฆ่ามัน ตาย รอดมาได้รอดได้เหรอซ้ำ ซ้ำกระจุย เลเวลเป็นไงบ้างอัพอะไรได้บ้างดูดิ ตอนนี้เลเวลเกือบเกือบจะตันแล้วครับ ขอ damage รัวๆเลยไม่เอาอย่างอื่นแล้ว ดูดิว่าจะได้ damage เท่าไหร่แล้วก็จะแรงขนาดไหน ผมว่า damage น่าจะได้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับถ้าเลเวลตัน ลุยต่อเลยครับผม เวลาอยู่บนพื้นมันค่อนข้างจะพ่นไฟยากนะ กัดจะง่ายกว่าครับผม กัดดีกว่าสะใจกว่า ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วตาย ตายหมด ลาไปหน้ากองแน่พวกมึงอะไอ้กระจุย ด้านบนนี่อีก พ่นไฟ พ่นไฟ ตาย ตายหมดปงปลา ไม่โดนปลาว่ะ พ่นไฟอีกไม่สามารถพ่นลงน้ำได้นะครับผม ด้านนี้มีอีกไหมด้านนี้คอยาวหายหมดเลยครับเหลือทีเล็กอยู่ตัวหนึ่ง สีขาวดำตายกระจุยเลเวลร้อยสี่สิบสี่ทีเดียวดับ ทีนี้เจอคอยาวแล้วครับลงไปกัดดีกว่า ทีเดียวกระจุยกระจาย วิ่งเผาด้านนี้ต่อเผามัน ฆ่ามันให้หมด ถล่มเลยครับตอนนี้กำลังมันสะใจล้างบางไดโนเสาร์กันเลย ไดโนเสาร์พวกนี้ก็โอ้โหแม่งตายเป็นว่าเล่นน่ะ โดนฆ่าทุกวัน แต่มีข้อเสียคือกดชิปเนี่ยเดี๋ยวกดไวบ้างไม่ไวบ้างครับไม่รู้ยังไง ตัวนี้ถ้าใครจะไปจับต้องใช้พวกลูกดอกอย่างเดียวนะครับใช้ สายพิษไม่ได้ถ้าเป็นสายพิษก็ต้องเป็นสายที่อยู่บนพื้นดินนะครับผมเพราะว่านก บินไปใกล้ๆคือหล่นเลยครับไม่รู้ว่ามันเป็นลำแสงอะไรแต่เราล่วงแน่นอนเฮ้ย ไอ้หมูไอ้เป็ดกระจุย โอ้โหหมูหมูอึดว่ะ สุดๆอะ กัดกับงูเมื่อกี้โดนสองรุมหนึ่งกระจุยกระจายไปแล้ว เลเวลน่าจะตันแล้วมั้งเลเวลตันแล้วครับ ตอนนี้ได้ ค่า stat นะครับมีเลือด หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ stamina นะครับ สี่พันสองร้อยสามสิบหก damage นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสอง speed สามร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับ คิดว่าคงจะสู้ Alpha Giga ได้แน่นอน แต่ว่าจะสู้เลเวลหมื่นเหมือนกับ Alpha Spino ได้หรือเปล่านั้นผมไม่รู้นะแต่คิดว่าน่าจะ สู้ได้ไม่ยากครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมขอซ้อมมือก่อนขอถล่มให้สะใจกว่านี้ก่อนกำลังมันนะ เดี๋ยวค่อยไปลุยครับผม ขึ้นบนเขาต่อเลย อยากเจอเมกาเมกามีไหมวันนี้ ขอให้เจอ เฮ้ยเทอร์เบิร์ดโอ้โหสีแดงอลาม น่าจะเป็นพันเอเปกครับผม กัดแม่งเลย กัดไม่โดนว่ะ ตายโอ้โห ไม่โดนกระจุย กระจุยทีเดียวลาบเป็นหน้ากองเลยครับผม โอ้โห ระเนระนาดไปหมด raptor โอ้โห raptor raptor กล้าสู้เราเหรอวะไม่น่าเชื่อ โอ้โห เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นไอ้ตัวนี้มันอยู่ในกระดองก็ทีเดียวตายนะ ก็มองไม่ค่อยทันเหมือนกันเอาละครับผมมาถึงเกาะคาโน่แล้วนะครับ อาละวาดกันเลยได้เวลาอาละวาดแล้วเพื่อน พวกมึงไม่มีความสุขแน่ตราบใดที่ยังมีกูตาย ฆ่ามันให้หมดฆ่ามัน ฆ่ามัน กุยกระจายก้อนหินกูก็ไม่เอาไว้ ยกเกาะตาย อีเล็กไม่กล้ามาเกิดตรงนี้แล้วกลัวตายตายโอ้โหกระจุยกระจายดูชื่อโอ้โหสะใจว่ะ สดๆ เสียดายว่ายน้ำไม่ได้โอ้โหถ้าว่ายน้ำได้นี่โอเคกว่านี้คือมันว่ายน้ำได้อยู่แต่ว่าเวลามันลงน้ำแล้วมันช้านะครับ ไม่สามารถพ่นไฟได้ด้วย เฮ้ยพ่นไฟได้น้ำได้ด้วยเหรอโอ้โหเมื่อกี้ก็ไม่ได้ลอง คือมันลงน้ำได้อยู่ครับ แต่ว่าช้ามากๆผมมีความรู้สึกว่ามันช้ามากๆไง เป็นตัวที่ไม่เหมาะที่จะเอาลงน้ำเท่าไหร่ ช้าพอสมควรครับผม โอเคคิดว่าน่าจะได้เวลาที่เราจะไปจับศึกมันๆกันท้ายคลิปแล้วครับผม เอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับเทพชนเทพครับดากอนกอนลิงนะครับจำนวนสิบตัวทุกตัวเลเวลสองร้อยนะครับผม ฆ่ามันอุ้ยกระโดดเหรออุ้ยมันอาละวาดว่ะ โอ้ยสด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 มา มาลุยกัน น้ำแข็งไม่ทำให้มันตายว่ะ โอ้เหนียวเหนียวตายไปหนึ่งแล้วครับผม อุ้ยมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้ว รู้แต่ว่าตายกันไปหลายตัวแล้วระเนระนาด ตีที่พื้นได้ไหมกดซีดูดิ ตายไหมตายโอ้โห กระจุยกระจายเลยเรียบร้อยครับเกลี้ยง มองแทบไม่ทันน่ะ โอ้ ผมก็ลืมไปเลยว่ารู้สึกว่าจะมีพลังทุบพื้นด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ใช้พลังทุบพื้นไม่ได้นะครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่สองนะครับ Black Heart Godling ครับเลเวลสองร้อยจำนวนสิบตัวครับ เปิดฉากกันเลยครับผม มาเลย เราบินได้โอ้โหมันกระโดดสูงมากๆโนเนียโนเนียโมตัวมากโอ้โห มาดิมากูอยู่ข้างบนเนี่ยมึงตบกูโดนหรือเปล่าล่ะ เข้ามาเข้ามา รู้สึกว่าพลังไฟจะทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับผม อุ้ยตายไปหนึ่งแล้วครับ เอฟเฟกต์ตอนนี้อลังการงานสร้างแล้วก็มั่วซั่วมากๆครับผมโอ้โห มันแบบว่า ใช้ทรัพยากรเยอะสุดๆเลยนะครับโชคดีที่เครื่องผมแรงมากๆโอ้โห อ่าเข้ามากัดมัน กัดรู้สึกกัดจะแรงกว่าอู้ยกระจุยกระจุยทยอยกระจุยครับตายครับสาบศูนย์ หายลาบไปหน้ากองเรียบร้อยแมตช์ที่สองเคลียร์ครับผมเอาละครับแมตช์ที่สามครับ Holy Dragon level สองร้อยครับจำนวนสามตัว ตัวนี้เรียกมาเยอะไม่ได้ครับพลังร้ายกาจมากตายไปแล้วครับผมโอ้ยแต่ว่ามันตายง่ายตายง่ายมากๆนะครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับอัลฟากิก้าครับเลเวลหนึ่งหมื่นครับผม จะสู้มันได้หรือเปล่าไม่รู้โอ้โหแต่ damage มันแรงสุดๆเลยครับ โดนกัดไปทีเดียวเกือบตายเลยครับเลือด หนึ่งล้านเหลือห้าแสนโอ้โห เลือดเราหนึ่งล้านนะ โอ้โหเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเหลือห้าแสนเหรอโอ้โห อะไรจะ damage แรงขนาดนี้วะ ให้โดนกัดไม่ได้เลยครับถ้าโดนกัดนี่คือตายเลยครับผมตอนนี้ต้องใช้เทคนิคแล้วครับ โดนกัดที่ตายแน่นอนตอนนี้มันโกรธแล้วด้วยครับอีกทีเดียวอาจจะตายเลยก็ได้ครับโอ้ย แรงสุดๆแรงมากๆแรงมากๆโอ้ย damage มึงสุดยอดเลย โอ้โหตอนนี้นะครับจากหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับเหลือ สี่แสนโอ้โห damage มันแบบว่ามหาศาลอะเกือบล้านอะ โอ้โหชนะมาได้ยังไงไม่รู้ครับผม คือถ้าบินไม่ได้ก็ยังไงก็แพ้แน่นอน มันกัดเราสองทีต่อห้าแสนครับผมตัวนี้ damage มหาศาลมากมาย สุดๆไปเลยครับ เอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ